สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสนะครับมาเยือนสตูดิโอ VRZO ครับผมคือจริงๆอ่ะพี่ปื้มเขาได้ชวนผมมานะครับ คือให้ผมมาช่วยถ่ายงานหน่อยนะฮะแต่ว่าแบบค่าตัวไม่ให้คือไม่ให้ค่าตรงค่าตัวเลย แต่ว่าแบบผมก็อยากจะมาช่วยพี่ผมนะมาช่วยถ่ายวงถ่ายงานหน่อย แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยขอเขาว่าเออเนี่ยมาขอถ่ายคลิปถ่ายวงถ่าย vlog อะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคมาถ่ายได้เลยอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอืม ถ้าเกิดค่าตัวเขาไม่ให้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแบบทำท่าเหมือนแบบไปทัวร์สตูแกแล้วเราก็แอบหยิบจับอะไรกลับบ้านสักหน่อย คือเราจะไม่เตรียมนะคลิปเนี่ยคือแบบเราเราจะแอบเอากลับจริงๆเว้ยเอากลับถึงบ้านเลย จนกว่าเขาจะได้เห็นคลิปเนี่ยคือเขาจะรู้ว่าเราเอากลับนะครับผมความคิดแม่งชั่วร้ายมากโอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเขานัดประมาณ6กโมงแล้วตอนนี้ประมาณ5้าโมงยีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปทำอะไรรอก่อนนะฮะครับผมก็เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเราไปดูในสตูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง เราจะแอบขโมยของกลับได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปรอดูกันครับผม เอ้ยเอาละครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่หน้าสตูดิโอ VRZO แล้วครับผม นี่ครับผมคิดว่า ผมน่าจะเจอของที่ผมอยากจะเอากลับแล้วครับผม
อ๋อ เอา นี่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นู่น
บ่อน้ำ
นี่ครับถ้าเกิดใครที่มาสตูดิโอ VRZO เนี่ย เราจะเห็นสิ่งสิ่งนี้นะฮะ ตั้งอยู่ข้างหน้านะม้าเหล็กนะ แต่ว่าถ้าเราจะเอากลับมันไม่น่าจะไหวนะ คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในสตูกันดีกว่า ตอนนี้นะครับ คือพี่ปื้มยังไม่มานะ อยู่บ้านหลักเขานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสตูดิโอคือมีแค่ทีมงานอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีของอะไรเก็บไว้บ้าง ตอนแรกนึกว่าจะยาก แต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่เลย มาครับผม เราเข้าไปบุกสตูดิโอตอนที่ไม่มีใครอยู่กันดีกว่า
ฮะ
จะทำอะไร
เอากลับบ้านไง
โอ้ย
ของติดไม้ติดมือ
ไม่เอา
จะไม่ห้ามนี่ถ้าไม่ห้ามนี่เอาเก้าอี้ไปด้วยแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ของเล็กๆไม่ของใหญ่ๆโอเคอันนั้นไม่เอาไม่เอาอืมมึงนี่เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอของดีแล้วของดีแล้วนี่เลยนี่เลยนี่ได้ข่าวว่าเขาแบบเก็บสะสมไว้เยอะนะ
โอ้โห
ถ้าเราเอาไปสักตัวหนึ่งเขาจะสังเกตป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้
ไม่เหลือ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้อะไรนะครับ คือของแบบเขาเยอะมากจริงๆอ่ะ เฮ้ยโอ้โห นี่ครับเขามีรูปภาพเฮ้ยเขามีอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอ๋อ เป็นของที่ YouTube เคยให้นะ เขาเอามาใส่กรอบเอาไว้นะครับผม เฮ้ย ไอที่ไอเบิ้มไอเบิ้มไอเบิ้มเราตัวนี้เลยปะล่ะ เอาตัวนี้เลยปะ
เฮ้ยเท่เท่ากันเลย เท่ากันเลย
หมายถึงว่าเท่าตัวจริง
เท่ากูเนี่ยเอาละ
เหมือนใหญ่ หลังจากที่ผมเดินสำรวจครับ ผมไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งครับผม หูฟัง ไอตัวนี้เป็น Sennheiser นะ ตัวนี้ต้องบอกไว้เลยว่า ตัวที่บ้านผมอะที่เคยมีอยู่อะมันพังไปแล้วฮะ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมชอบมากอะนะ ไอไอเบิ้มเอาไปเก็บที่รถนะเอาปะ
เอาแต่หัววันเลยเหรอ
เอาเลยเอาก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เรา list ไว้ก่อน list ไว้ก่อน อันนี้เราอย่างหนึ่งนะ แล้วผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยคุณตามมาครับผม
โอ้โห
ก็อดซิลล่าตัวอันบักไงรออุ้มได้ปะแขนหัก รออุ้มอุ้ยอุ้ย
โหหนักไหม
หนักหนักอยู่นะหนักอยู่นะหนักอยู่นะ
หนักหนัก
ของมันใหญ่ไปอะมันเอาไม่ได้อะถ้าเกิดเราหยิบไปสักตัวหนึ่งเขาคงจะไม่สังเกตหรอกมั้ง
ไม่ไม่
ไม่สังเกตหรอกเนี่ยผมผมเล็งเอาไว้นะตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวหนึ่งอะตัวเนี้ยตัวหนึ่งตัวเนี้ยตัวหนึ่งตัวโจ๊กเกอร์นี่โคตรน่าโดนเลยอะ
ไม่ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวตัวใหญ่ไปอ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบจุดสนใจเว้ย เราต้องทำอะไรให้แบบ
แนบเนียน
แนบเนียนใช่ทุกทุกการขั้นตอนทุกอย่างอะเราต้องวางแผน
กล้องวิดีโอเลยป่ะ
ให้รอบให้รอบคอบเนี่ย
ยังไง
เนี่ยในการดูอย่างเงี้ยเนี่ยอาชีพเก่าผมเลยนะเนี่ย
อะไร
ขายแบบิกเหรอ
ไม่ใช่ครับ ขโมย
โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ย ผมช่วยพี่ปื้มถ่ายคลิปอะไรเสร็จแล้ว แล้วทีเนี้ยตอนแรกผมว่าผมจะแบบขโมยของกลับอะ
จะมาขโมยอะไรเล่า
แต่แบบเจ้าตัวเขาอยู่ตลอดเลยอะผมไม่มีจังหวะได้ขโมยเลย ฉะนั้นเนี่ยผมเลยจะมาท้าพี่ปื้มเล่นอันนี้ดีกว่าปาลูกดอกอะคือผมเคยเห็นเขาแบบไปแข่งแล้วเขาได้ถ้วยมา
อ๋อ
เนี่ยฮะ
ขอเสียงปรบมือให้โซเชียลสนุกจังเว้ยพี่ปื้มสนุกจังเว้ยสำหรับแชมป์ใน EP นี้ครับผมโอ้โหพี่ปื้มสนุกจังเว้ยครับ
เขาไปแข่งมาแล้วเขาได้ได้แชมป์อ่ะ ผมอยากจะรู้ว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนอ่ะ ถ้าเกิดเขาแพ้ผมนะผมเอาถ้วยนี้กลับเลย ได้ปะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าถ้วยนี้มันสำหรับผู้เก่งจริง
เฮ้ย
เออ
เอา
เออ
มาต้องลองกันหน่อย
เอาไปดิเดี๋ยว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 แล้วแล้วถ้าผมชนะคุณผมได้อะไร
แล้วจะ ครับผม ก็แล้วแต่คุณ คุณอยากได้อะไร <laughs> ทำไมสายตาเป็นอย่างนั้น คุณมาอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าเล่นยังไง คือผมเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
นี่หลักการของปลาลูกดอกนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นมีตัวเลขเนาะก็คือถ้าเราปาลงตรงช่องไหนของตัวเลขนั้นเนี่ยเราก็ได้แต้มตามมาแหละ
ครับผม ครับ
อ่าเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยทั้งสอง player เนี่ยจะมีแต้มอยู่ 301 แต้ม
ครับผม
อ่าแล้วก็พอเราปาลงช่องไหนปุ๊บเนี่ยไอไอตัวเลขพวกเนี้ยมันก็จะลบจาก 301 แต้มลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ่าจนกระทั่งใครได้ศูนย์แต้มก่อนชนะ
โอ้โห
เท่านั้นเองหลักการง่ายๆแต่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 มันจะไปยากตอนใกล้ๆศูนย์
อ่า
อ่าคือสมมุติว่าผมอีก 10 แต้มผมจะได้ศูนย์ละแต่ถ้าผมปาดันไปลง
ครับ
12 หรือ 20
อ่า
มันจะกลับมาที่ 10 แต้มใหม่ ไม่ชนะสักที
โอ้โห
อ่า คือจะต้องให้ได้ 10 เป๊ะ ถึงจะเป็นผู้ชนะ
ได้มาผมพร้อม
เก็ตนะ
get ละ
อ่า พร้อมนะโอเค
ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ผมแบบค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะสามารถชนะได้ มา มา
ไหนโชว์สิ
ผมโชว์เลยนะพี่ ความแม่นที่ผมเก็บมา
โอ้โห ไม่ได้
ที่ผมสะสมเอามา มาตั้งแต่เกิดอ่ะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย
ที่ผมสะสมมาตั้งแต่เกิดอะครับ มาเนี่ยครับผมมาก็ทำไปหลายแต้มอยู่นะ ผมบอกให้นะจ๊ะอุ้ยอันนั้นมันไปสองเหรอ
ไอ้โสอ่ะ
โอ้โห
อ่าอ่ะก็พอไหวอยู่
กดสลับฝั่งครับผมผมอยากรู้จริง ๆ เลยว่าดีกรีแชมป์เนี่ยจะสักแค่ไหนกันเชียว
ผมเนี่ยต่อให้คุณนะนะ ผมใส่แว่น
หืม
อยากให้ต่อกว่านี้ไหมเดี๋ยวแบบเอาผ้ามาปิดตาเลยเอาไหม
โอ้โหอันนั้นมันก็เกินไปก็ดูถูกกับผมเกินไป
นึกว่าเอาลูกตาออก
เฮ้ยดูท่าเขาดิ ดูท่าเขาแบบ ยังไง อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคูณสองเหรอ
อ่าถูกใช่
เฮ้ยคูณสอง
คูณสอง
เนี่ยฮะตามช่องเล็กๆเนี่ยถ้าเรายิงโดนอ่ะมันจะแบบคูณสองนะฮะใช่เล่นนะเนี่ยเขาเล็งมาหรือเปล่า
ใช่
ไอ้จ้าสี่แต้มครับปั๊บสิบแปด
ได้อยู
ตอนนี้ขอ่งผม 263 นะครับ ของพี่ปื้มเนี่ยอยู่ที่ 257 นะฮะ โอเค แรกๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากครับเขาวัดกันที่หลังๆ
เออปลาเหอะ
เขาวัดกันที่ late game ความนิ่งอ่ะ
ปลาเหอะ เออปลา
เหมือนที่รำคาญผมอะ
เรียกเกม โอ้โห
ปลาก็ปลานี่ไง
ปาแบบไม่มีอีโก้
สองสามสองละ It's your turn bro ไอ้ชาเขามาแบบนิ่งไอ้โช
ตอนแรก ๆ มัน
เฮ้ย
ไม่ต้องซีเรียสมากป้ลาปลาไปเถอะ
เอ ย โอเค
ผมเหลือสองร้อยสิบละ
ขอสักห้าสิบแต้มได้ไหมครับ
ไปดิกว่า
โอ้
นี่โอ้โห
หนึ่ง
ล่อน้อยสุดในกระดานเลย
นี่ไง นี่ไง
เท่าไหร่ละ
สองหนึ่งหกเฮ้ย เอาหนึ่ง
เฮียเอ้ยบ้าเอ้ยกะเอาตรงกลางได้หนึ่งเฉย
หนึ่ง ไอ้ว้าวสองสวย
โอ้ยไม่สวยเลยตานี้แย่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 
ตอนนี้ผมอยู่ที่ 216 พี่ปื้ม 193
เขาตามมาติดๆว่ะท่านผู้ชม
แซงเลยละกันแซงเลยละกันอืมหนึ่งโอ้โห
หนึ่งอีกละทำไมชอบมุมตรงนั้นกันจังวะไอ้
มันจะเข้าตรงกลางอยู่แล้ว
ไอ้แหลมแหลมนั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ย เท่าไหร่ละ
โอ้ ยนิ่งด้วยนะดูนะเขานิ่งมากคุณผู้ชมผมบอกให้นะโอเค
ที่เป็นลงหนึ่งอีกแล้วมันอะไรนักหนาววะ โอ้ยเซ็งเด้อ
สองร้อยห้าต่อร้อยเจ็ดสิบสี่อืม
เออ
อย่างน้อยได้ยี่สิบก็ยังดี
เอ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
มาครับ อุ้ยไม่มีแต้มนะเมื่อกี้เนี่ยไม่มีแต้มไม่มีแต้มถอดแว่น
บ้าเอ้ยเอาแล้วว่ะ
เอ้า เอาจริงเฉยเลยในเขาต่อในเขาต่อในเขาต่อให้ ผมเฮ้ย
Oh my god.
เฮ้ย อันนี้คือแบบเปิดบังคับ
เอ้ยเย้ยบ้าเอ้ยไปไปออกอันนั้นได้วะ เฮ้ย เกือบไป
จังหวะพลิกเกมครับ จังหวะพลิกเกม
เฮ้ย โอ้ไม่ไม่ไม่
จังหวะพลิกเกม
เสมอว่ะ
แต่แต้มเรายังน้อยกว่าครับ เฮ้ย
เออ
บ้าไปแล้ว 20 โอเคเก้าก็พอ ตอนนี้แต้มเหลือน้อย ความยากก็จะเริ่มมาตอนที่มันเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้ว
ใช่ ร้อยสิบละ
ห้าสิบสองทีเท่ากับหนึ่งร้อยไม่ได้ถ้าผมปาห้าสิบสามดอกเลยมันจะเป็นร้อยห้าสิบ
ทำมาเป็นคำนวณ เอาให้มันเข้าเป้าก่อนนะเออ
นี่ไงห้า นี่นี่นี่ไงล่ะยี่สิบห้าไปกลมๆเฮ้ยเฮ้ยคูณป่ะ คูณป่ะโอ้ไม่คูณอืมตามบี้มาแล้ว
บ้าเอ
ตาม้บี้มาแล้วเอ้ยโอ้สิบเอ็ดเลขไม่ค่อยสวยนะเก้าเก้าอย่างเงี้ยเฮ้ยจะเอ้ย
ย อืม
เท่าไหร่เก้าสิบห้าเฮ้ย
โอ้ไม่
เก้าสิบสอง
สามบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
อุ้ยเจ็ดสิบห้า
ผมรู้แล้วว่าทำไมผมปาได้ไม่ดีวันนี้
ทำไมครับทำไม
ระยะมันแบบสั้นไปมันต้องยาวกว่านี้
อ๋อระยะ ระยะ ระยะมันสั้นไปโอ้โห
ปาดดีไหม
อุ้ยคูณสองเฉย เฮ้ย โอ้ย
โมเมนตัมมันไม่ได้
เฮ้ยแต่แต้มเริ่มแบบเข้าใกล้แล้วนะ
ไปแล้ว
สามสิบเก้าแต้มสุดท้าย
เฮ้ยจานเจ
สิบเก้าแล้วเว้ย
จานเจเราออกไปปาหน้าบ้านเลย
โอเคครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละมันใกล้ไปว่ะ
ออกไปปาหน้าบ้านเลยทำเลย
มันใกล้ไปใช่ไหม
เอ๊ะโอ้ยชิดชิดโอ้ยติดเสาติดเสา
ถ้าไม่ติดเสานะ มาด
โอ้ยยี่ห้า
ิมาดิ มาห้าสิบตรงกลางเกม is over
หล่อเลยนะเออ
เวอร์อุ้ย
โอ้ไปไกลเลย
สิบแปดสิบแปดปาไปก่อนแล้วกันทีเคลียร์แต้มไปก่อนสิบเจ็ด
เฮ้ยเขาเหลือ 17 แล้วว่ายังไม่ธรรมดาว่ะเจ
สิบเจ็ดครับผมเนี่ยผมปามาตรงนี้คือผม
เนี่ย
win เลยนะ
ผมเหลือ 39 งี้ผมก็ต้องปา
อุ้ยคำนวณด้วย
ผมต้องปา 20 กับ 19 ให้ลง 2 ทีผมจบเลย
เอ้า
โอเค
เอาละครับ
เอาแล้วอะอุ้ยเขาต้องปาสองลูกนะครับ แต่ผมปาแค่ลูกเดียวนะ ผม winner เลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยเก้า
ไม่ใกล้เคียงเลย 9
อีกสามสิบพี่อีกสามสิบ
เฮ้ยว่าเอ้ย
สิบสามสิบพี่ปาสิบห้าไงคูณสอง
อืม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ทำได้ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โหบ้าเอ้ยนิดเดียว
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาครับสิบห้าแต้มสุดท้าย
เหลือสิบห้า
แต่ถ้าได้ 15 ก็
เนี่ย ก็จะแม่นทุกดอกไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โห
yes
ได้
สามเหลือสองเหลือสอง
โอ้โห ยากเลยทีนี้
เหลือสองเจ็บต่อสอง
โอ้ยอย่างนี้ยากมาก แปลว่าต้องลงหนึ่งสองรอบเท่านั้น
เอาล่ะ โอกาส
นี่ไงมันมีสอง
นี่ไงสอง
เอ้ยแต่มันมีสองอยู่ โอเค ไม่เป็นไร
อย่าลืมสิว่านี่มัน turn ของผมสิบเจ็ดต่อฝาโลงไป
เฮ้ยเกิน
เกินไปไกล
อ๋อ ไอ้เหี้ย
จบเลย
ผมไปคูณสองเฉยสิบหก
ส่วนอันเนี้ยคือเชิญของผม
โอ้ my god
ผมลง สองทีเดียวผมจบเลย
ไม่มีทาง ว้า
โอ้บ้าเอ้ย
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
เหี้ยยากว่ะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
เฮ้ย เกิดข้อผิดพลาดครับพอดีว่าเจดันไปกดมั่วๆครับผมแต้มเลยหายนะ
เมื่อกี้ ไม่ไม่พี่พี่ปื้มกดนะครับผม ก็คือเมื่อกี้เหลือ 17 ต่อ 2 นะ ผมเหลือ 17 พี่ปื้มเหลือ 2 เรามาวัดกันเลย ขอแค่ผมลง 17 คือผมชนะเลยนะครับผม
อ่าส่วนผมลงสองผมชนะเลย
โอเคมา
โอเค
เอาคนละดอกไปเลย
คนละดอกไปเลย
เอาได้ดิวัดกันมาแบบสลับกันเลย
เออวัดกันไปเลยไม่ต้องลบแล้ว
โอ้ยสาม
ไม่ได้ครับ
จบ ตามผม
มา วัดกันไปเลย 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 ยังยังห้าห้าห้า
สิบห้า
ไอ้บ้าเอ้ยนิดเดียว
ห้า อุ้ยจังพี่เพิ่ม
อะไรอ่ะเรียกทำไม
ไม่จะบอกว่าพร้อมหรือยัง
โอ้แล้วจะเจ็ดกับสองแม่งอยู่ติดกันด้วยนะ
อยู่ข้างๆกันเลย
ไอ้เจ๊
อ่าพี่เผลอพี่เผลอมาพี่เผลอโอ้ยโอ้ยโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วนะเนี่ยยัง
โอ้ย
อ่าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
โอ้โหแม่งนิดเดียวว่ะ
มาดิ
โอ้โหไอ้นิดเดียวอีกแล้ว
ให้มันให้มันจบจบไป ให้มันจบ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ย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 ใจเย็นใกล้ไปใกล้ไปโอ้
อะไร
A few moments later.
ผมว่าคลิปเนี้ยมันยาวนานเกินไปละ
มันยาวเกินไปแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจะจบมันในครั้งนี้ทีเดียวจบ
ครับผม
เล่นมานานละเหนื่อย
เล่นมานานแล้วเล่นมานานแล้ว
จะได้ไปทำอย่างอื่นกันได้ โอเค
ใช่
อะ จบจบไปนะไป
จบจบไป ให้มันจบ มันยังไม่จบอะพี่
คอนเทนต์ คอนเทนต์ก่อน
วิ
โอ้ยขอบคุณ
วิ
จบเลยมะ จบเลยมะ ให้ผมชนะแทน
เอาเลยเอาจบเลยจบเลยจบเลย
ไม่ได้เมื่อกี้มันมันได้มันได้สี่อยู่ดีดิ
จบเลยจบเลย
เฮ้ยนี่เราเปลี่ยนนะ
ขอบคุณครับ สลับกัน
ขอบคุณครับ
มึงจะไปสลับกันทำไม
เอาไปเลยไปเลยเร็ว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 
มาเลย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 ไปพี่ไปไปเลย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 มามา
ให้
Two thousand years later.
เฮ้ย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 
ถ้าตานี้ผมเข้าสองอะชนนะ
มันมันมีชนอีกเหรอ
เออ ถ้าตานี้ผมเข้าสองเพื่อแฟร์ๆเงี้ย
อ่าผมให้โอกาสพี่อะผมให้โอกาสพี่แฟร์ๆ
โอเค จบสักที
ครับผม มอบถ้วยนะ มอบถ้วยนะ เหมือนงานโรงเรียนนะ โอเคครับผมโคตรเหนื่อยเลยอะ
เฮ้ย คุณคุณทิ้งขว้างช่วยผมอะนี่
ครับผม
เออ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับว่าคนที่ชนะก็ชนะมาได้นะ ก็ผมว่าไม่อยากจะพูดเยอะว่าชนะคือชนะนะแพ้ก็คือแพ้ครับผมอืมก็ตามคลิปอะครับ
อืมจบสักที
ที่เห็น
อืมธรรมดาว่ะ
ไงก็ขอบคุณพี่ปื้มด้วยนะครับที่โอ้โหให้ถ้วยรางวัลผมมานะไงเราก็มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วเนาะน้องๆที่น่ารักทุกคน
อืม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ช่อง Maser Gamer กด Subscribe ช่อง Maser Gamer แล้วก็ช่อง
เบียร์โซเชียลครับผม ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับผมลาทุกคนเพียงนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ